นะพระเอกกฤษฎาบารมี
กิน ส่วนฉันไม่ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่า จ้า
และพบกับพระเอกรับเชิญประจำบ้านเพชรวิเชียรอีกหนึ่งท่าน เสียงประมือให้กับพระเอกราเชนรับเชิญครับ
แสงในฟ้าเป็นหมู แสงในยุงเป็นเพื่อนฉันอยู่พื้นดินมันยังถือเรือน นกหนูเป็นเพื่อนก็เกือนยังสุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วว่าใจของพวกมนุษย์ สุดฉันได้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย อุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่อยากมองมึงเลย
เด็กปั้นกิดาเด็กปั้นกิดา
ดีครับลาเชนรับเชิญ
เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอ แล้วเล่า จะ ขอเมาสักวัน ถือขวดเรา ยังเมาค้างเดินไม่ ตรงทาง ตรงทิศ
พระเอกเข้าเส้นร้องไม่ได้นะครับ
มึงกับกูนี่ใครเมากว่ากันวะ
นี่คือสาเหตุว่าวันนี้พระเอกกิดาขับรถเองนะครับ
เฮ้ย มึงนั่งรอกูแป๊บหนึ่ง ถ้ามึงยังยืนอย่างเงี้ยกูร้องไม่ได้แน่ ผมถือขวดเรา ยังเมาค้างเดินไม่ตรงทางตรงทิศทำหน้าละเนิน ฝืนในจริตเรายังไม่หมดฤทธิ์สางเรา จะขออวยพรให้กับพวกเราขอให้พวกดื่มเหล้าจงเจริญ เวลาจะกิน อย่าลิ้นจนเกินเดี๋ยวจะลุกเนินเป็นดาวกินแค่สนุกหรือมีสุขนิดๆเมาแล้วสะกิดพากลับเมาไปหาเรื่องใครก็เมากันไปเถอะครับอย่าไปเมาลงทับเมียเขา ไอ้ ผมแปลกใจ ทำไมตรุษจีนเขายังมีวันกินวันจ่าย นึกว่าสงกรานต์เมากันอีกกายเมาไม่เลือกปีใหม่ ปีเก่า ผมโผล่หน้ามา จากมุงสมศักดิ์มันก็มุ่ง แต่เมา
รับรางวัลด้วยครับ
เอ้ย ไปรับค่าเหล้าก่อนไป
นี่ครับสาเหตุที่เมื่อวานพระเอกกฤษดาขับรถกลับบ้านเองครับ <laughs>
นี่เขาเรียกเนี่ย แหม ชีวิตเล่นลิเกครั้งแรกเมียมาให้รางวัลก่อนเลยนะ
ขับให้ลูกพี่นี่เอง
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณทัพหน้าวันนุ่นเนียนนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยได้รับรางวัลก่อนนะแม่
โอ้วันนี้มีบทพูด
นั่งปวดอุราน้ำตาหล่นเพราะเรามันจนทรัพย์จาง
เสิร์ชฉายเสิร์ชฉาย
คงต้องหยุดพักความรักที่พัง วิวาที่หวังขาดวิน
มึงแต่งกับใคร
<laughs> ลืมเนื้อ
ดอกดินต่ำกว่าดอกฟ้าสูงไป ดอกดินเลิกไปดอกฟ้า
โอ้นี่มันพระเอกเกมจอมนี่นะ
ทุ่งดอกหญ้า ดอกฟ้ามีกาดมกลิ่น
โอ้โห ภูมิใจในลูกน้องมาก
ความรักเราเหลือน้อยเพราะเรา มันด้อยเพียงดิน
โอ้โห
ไม่รู้ไปแอบรักใครตอนไหนฮะ
แม่งออกมาเป็นขี้เมาร้องก่อนอกหักแม่งแล้ว
นี่มันก่อนพระเอกเกมจอมนี่นะ <laughs> เรียบร้อย
โอ้ชีวิตกูนะ ทุกวันนี้ต้องเมาเพื่ออยู่กับคนแบบนี้แหละแม่ ทุกวันนี้ชีวิตของผมสมศักดิ์เอ้ยไปรับรางวัลก่อน โอ้โห ดูจากทรงแล้วถ้ามันได้รางวัลเยอะผมต้องขับรถมางานเองแล้ว โอ้โห สบายแล้ว ทุกวันนี้ชีวิตของข้าสมศักดิ์ไม่ว่าฉันต้องการสิ่งใดพ่อต้องหามาให้ฉัน ทุกวันนี้ฉันใช้น้ำเมาเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจ แต่อยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่กินเหล้า
เพื่อนดมกาว
เมาถึง
ฉันเนี่ยเมาเหล้า แต่มันเนี่ยน่าจะดมกาวนะแม่ เฮ้ย กูเนี่ยชื่อสมศักดิ์ ไอ้สมเพศ
สมเพศ
สมเพศ คนที่เขาดมกาวเนี่ยเขาดมอันเล็กๆแค่ถุงเล็กๆน้อยๆมึงดมอะไรขนาดนี้วะ
ไม่สะใจเหรอพี่
เออมันอยู่กับกูมันต้องอย่างนี้แหละไม่ว่ากูต้องการสิ่งใดนะพ่อกูกำนันสดต้องหามาให้ทุกสิ่งอย่างและสิ่งที่กูรักกูหวงที่สุดนั่นคือน้องสาวกูสมศรีกูเลี้ยงมาเนี่ยนะตั้งแต่เล็กๆเลยใครจะตีใครจะแตะกูเนี่ยเจอกูคนแรกเลยมึงรู้เปล่า
ช่วยด้วยพี่สมศักดิ์
ทำไม
คือมันเนี่ยให้พ่อให้พวกคนใช้มันมาทำไอ้นี่ลองดูนี่ไง ไอ้พวกหมาพวกนี้
ดูตัวข้างหลังก่อนดูตัวข้างหลังก่อน
จัดการมัน
ผมว่าอันที่จริง ท่านครับ เฮ้ยกูจะตีกันจะไปจะตายเฮ้ย เฮ้ย กูตีกันจะไปจะตายมึงนอนทำไมเนี่ย มึงไหวไหมเนี่ย ไหวไหม
ไหวจ้ะ
จ้า ไหวก็ดีแล้ว
ไหวจ้ะ
เอาไงเอามาเลยบอกมาเลยครับ ใช่ผมรับผิดชอบไหมผมกล้ารับผิดชอบทุกอย่างครับ
ไอ้เสือก
อะไร
มึงเป็นขี้ข้าของกู
ชี้หน้า
ไอ้เสือก
อะไร
มึงเป็นขี้ข้ากูมากี่ปี วันนี้ลูกกูโตมึงไล่ตีลูกกูไล่ฆ่าลูกกู มึงทำอย่างนี้มึงทำไม่ถูก
มันเริ่มจากคุณหนูสมศรีครับเข้าไปในห้องของป้ากาหลงไม่หนำซ้ำยังไล่ทุบไล่ตีป้ากาหลงมาคนที่ผิดน่ะลูกชายลูกสาว
ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวกูถีบหน้าเลย
มึงจะถีบใคร
พี่มึงไง
มึงถีบกู
มาดิมึงมาเลยมึงมาดิทำไม
มาดิ มาดิมึงยังไม่จบกูใช่ไหม
ทำไมมึงพูดงี้มึงกวนตีนเหรอ
เออทำไม
มึงอยู่ในบ้านกูแท้มึงถีบหน้าเอาไหม
มึงถีบไปคนเดียวกูถีบ
มึงขึ้นหน้าเกินไปเลยนะกูชักจะทนไม่ไหวแล้ว
มึงทำไมอ่ะ กูทนไม่ไหว
ถีบหน้าเอาไหม
กูเตะยอดหน้าแม่งเลยเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมึง
โอ๊ย ไป หานักจ้า ไม่ไหวก็พวกมึงแล้ว ใจเย็นไอ้หนู
ไม่ไหวแล้วพ่อ
กูเนี่ยไม่ไหว
โมโหนะแม่งเอ้ยกูทนไม่ไหวแล้วมึงเอาไง
เอาไงอ่ะ
เอาไงล่ะ
เอามาดิ
กูถีบหน้าไหมล่ะ
กูเตะยอดหน้าแม่งเลยมาดิ
กูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วมึงเอาไง
เอาไงอ่ะ
มึงเอาไงอ่ะ
มาดิมาดิ
มึงมาดิ
มาดิ
อ้าวมึงมาดิเอาไหม
มาดิกูกลัวที่ไหนอ่ะ
เอาไหมมึงก็มาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิมาดิ
มาดิ มึงลงไม้ลงมือเหรอ
เออกู
ลงไม้ลงมือเหรอมึงมาดิ เอาไหมเอาไหมมาดิ
มาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้
ไงเพื่อนกู มีเรื่องแล้วเก็บคองอเข่าเลยไง
เพื่อนมึงใจถึงปะ
เฮ้ย
ไอ้สมศักดิ์
ลงไหม
มึงนี่คบเพื่อนไม่เรื่องเลยนะ มึงดูมึงไม่สงสารมึงเหรอมึงคบมันเนี่ยเหรอ จัดการไปเลย เออรู้แล้ว โอ้ยกูผวาหมดแล้ว ไอ้เชือก
ครับผมท่านกำนัน
มึงกินข้าวมา